น้องนีน่าลูกครึ่งอะไรคะ มีพี่น้องกี่คนด้วยอะ
ตอนนี้เอ้ย <laughs> หนูเป็นลูกครึ่งอังกฤษค่ะ
ไม่ใช่ตอน
เกิดที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
อ๋อลูกครึ่งอังกฤษจุ
เว้าอีสานได้บ่
ว่าไม่ค่อยได้ แมน
เออฮะ
แต่ตอนนี้หนูก็ย้ายมากรุงเทพได้สักครึ่งปีแล้วค่ะย้ายมาเรียนแล้วก็ทำงานค่ะ
ได้สักครึ่ง
อืม
ตอนนี้ก็มีพี่ชายหนึ่งคน
อืม ตอนนี้มีพี่ชายหนึ่ง
อืม
ใช่อายุ
คน
25 แล้วค่ะ
ฮะ
อืม
ทำไมมันห่างกันขนาดนั้นลูก
ทำไมห่างกันขนาดนั้นน่ะ
เป็นลูกหลงค่ะ
เราเป็นลูกหลง
อ๋อ
ใช่
หรือว่าพี่เป็นลูกหลง
หนูเป็นลูกหลง
เอาเนี่ยจ้ะ ไอเราก็ไม่ค่อยเข้าใจอะเรื่องนี้เนาะ
อุ๊ยแต่ห่างกันแบบว่า
เออ
เยอะเหมือนกันนะ
เยอะมากเยอะมากเออถามคุณแม่ดีกว่า
อืม
<laughs> คุณแม่ยุใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่
สวัสดีค่ะ
อะไรกันเนี่ยฮะ
ยังไงอะแม่
มัน หลงหลงนานหลงไกลมากอะนะครับเกิดอะไรขึ้นนะทำไมถึงเพิ่งจะมีนีน่าหลังจากที่
ไม่เราพยายามแต่ก็ไม่มีเราก็เลยท
อ๋อ
อ๋
ำกิฟต์อะค่ะ
ทำกิฟต์อ๋ออ๋อ
อ
ถึงมี
อ๋อ
ก็คือในระหว่างที่มีพี่ชายมาเนี่ยก็อยากจะมีเพิ่มอีกสักคนหนึ่ง
อยากจะมี ใช่ค่ะก็ไม่มี
อ๋อ
โอ้โห
แล้วเพิ่งจะมา
เพิ่งจะมา
เพิ่งจะมา
ทำกิฟต์ไม่รู้กี่รอบค่ะประมาณ20ได้
ผ่า
โอ้โห
โอ้โห
พี่ตายหยุด รู้ไหมคะ ในแต่ละปีพบอุบัติเหตุผู้สูงอายุหกล้มประมาณ 3 ล้านรายต่อปี เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลมากกว่า 60,000 ราย ซึ่งพื้นที่เปียกน้ำคือหนึ่งในพื้นที่เสี่ยงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุหกล้มได้ง่าย เพื่อป้องกันอุบัติเหตุใช้มิสเตอร์เซฟอัลตร้านวัตกรรมเคลือบพื้นกันลื่น ใช้งานง่าย สะดวกรวดเร็วเพียง 4 ขั้นตอน 1. ทำความสะอาดพื้น 2. บีบ 3. ทา 4. รอให้แห้ง 8-12 ชั่วโมง เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วค่ะ
โห น่าใช้ซื้อที่ไหนล่ะ
ซื้อได้ที่นี่เลย
ลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษง่ายๆ เพียงกดดอกจัน764ดอกจัน21ดอกจัน10สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก จากนั้นรอรับสายจากระบบอัตโนมัติ เพียงแจ้งชื่อและที่อยู่ เท่านี้ก็สามารถรอรับสินค้า พร้อมเก็บเงินปลายทางได้เลย
ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มด้วยนะ
ปกติราคา 1 เซต 2,441 บาท
แต่พิเศษวันนี้ซื้อ 1 แถม 1 ในราคาเพียง 2,400 บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ
ว้าว นี่ต้องรีบไปซื้อเลยค่ะ
โอ้ยหนูเพิ่งรู้นะเนี่ย <laughs> หนูก็เพิ่งรู้
เนี่ยเรากว่าจะได้มายากแค่ไหนรู้ป่ะเนี่ย
อืม
โอ้โหเห็นใจเลยเพราะว่าเข้าใจ
อืม
การที่จะไป เขาเรียกผสมเทียมเนาะ
ใช
การทำผสมเทียมนี้มันไม่ใช่ง่ายกว่าที่จะได้ลำบากก็คือตัวคุณแม่
่ อืม
กลับมาพูดกับ คน ที่มี คือกว่าจะเกิดมานี่ก็มีมูลค่าเยอะแล้วนะเนี่ยคือเสียตังค์เยอะ
เฮ้ย
อุ๊ยเหรอ
เนาะ
แต่เขาว่าสร้างผลงานตั้งแต่5 เดือนแล้วนะคุณอาใช่ไหมลูก
ทำอะไรฮะ
ใช่ค่ะคุณอา คือหนูมีผลงานตั้งแต่5
5 เดือน
เดือนก็คือ ผ้าอ้อมเด็กค่ะ
อือหือ
แต่พอโตขึ้นมาก็มีแบบ
นี่นะ
อุ๊ย
นี่นะ
เออน่ารัก
<laughs> นี่คือตอนหนู5 เดือนค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
เออ
แล้วพอหนูโตขึ้นมาก็มีแบบผลงานเพิ่มอะไรอย่างงี้โฆษณาเพิ่มแต่ถ้าทุกคนจะรู้จักก็จะเป็น น้ำยาฆ่าเชื้อโรคค่ะ
ใครเชื้อโรค
ใช่ค่ะ
นี่
แม่แววเขาออกตอนไหนว่าทางนี้แน่นอน confirm ไอ้อย่างตอนเด็กๆอ่ะเราพาไป แต่แววเขามาออกตอนไหนแม่จ๋าที่แบบว่า ลูกเราทางนี้แล้วล่ะ
มีเพื่อนชวนไป cast อะค่ะ ไป cast แล้วบังเอิญเขาก็ casting เขาบอกให้ทำอะไรเขาก็ทำตามอะค่ะ
5 เดือนน่ะนะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ฟังรู้เรื่องแล้วเหรอ5 เดือน
ฟังรู้เรื่องไม่งอแงด้วยค่ะนะ
สั่งให้ทำโน่นก็ทำนี่
ใช่
ได้หมด
สั่งให้หยิบลูกบอลเขาก็คลานไปหยิบอะไรเงี้ยค่ะ
เออดูสิ
โอ้ยอันนี้คือพรสวรรค์ละเหมือนใครไหมคะที่บ้านมีใครเป็นแนวนี้ไหม
ไม่มีค่ะ
พี่ชายละ
ไม่เลยค่ะ
เงียบเงียบ
ใช่ค่ะ
แม่ล่ะ
แม่ก็เงียบเงียบ
อืม
<laughs> วันนี้ตกใจมากนะฮะคุณแม่บอกว่าเป็นคนออกทีวีครั้งแรกแล้วก็ผมว่าเขินเนาะใช่ไหมคุณแม่ยังไม่เคยออกทีวีใช่ไหมนี้นะ
ใช่ค่ะ ไม่เคยเลยค่ะไม่เคยออกทีวีเลยค่ะครั้งแรกเลยค่ะ
ครั้งแรก แล้วเราเก่งมาจากไหนอันนี้นะเรารู้มันได้ยังไงเล่นยังไงเต้นยังไงอะไร
อืม
มันอะไรอะอยู่ข้างใน
หนูก็ไม่หนูไม่รู้เลยค่ะคือหนูไม่รู้เลยมันมาเองอะค่ะ
มันมาเอง
คือแบบเวลา ถ่ายก็แบบมันสนุกอะค่ะมันสนุกแล้วมันก็แบบมันมาเองอะค่ะหนูไม่รู้เหมือนกันเลยค่ะ
อืม เป็นคำถามที่ตอบยากมาก
อืม
คือเด็กที่ไม่ได้ฝึกฝนมาเด็ก่ที่ไม่ได้ฝึกหัดมาไม่ได้มีครูสอนไม่ได้มีการจับไปฟ้อนนู่นนั่นนี่นะอะไรเงี้ยการแสดงต้องโน่นนี่
ใช ถูก
inner ต้องอะไรยังไงแต่ทำได้เอง ก็เลยตอบไม่ได้ว่าไม่รู้ว่ามันมาจากไหนก็หนู
อืม
มันคือ inner
ทำได้เอง มันคือ inner มันคือพรสวรรค์ที่ได้มาจากนนโอ้เก่งจริงๆ
อื ม